สวัสดีครับ เราอยู่กับช่อง
อิดโอพาเที่ยว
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 นี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
ตอนนี้อยู่ที่เซ็นทรัลอยุธยาครับ
ครับผม
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ คุยกับ
เฮ้ย โหมันขนาดนั้นเลยเหรอ
เย้ ได้คุณมาแล้ว ครับได้สีเขียว ได้ครับ
ครับ โนปีนขึ้นเหรอ ระวังนะ อ้าว พี่โอบลงมาเลย พี่อิดลงมาเลยครับ
เขาเล่นฮาร์เบอร์แลนด์เขาทำแบบนี้
อ๋อ อ๋อ ทำท่านี้เหรอ เอาปีนดีๆ เอาพี่อิดตามเลยพี่อิดตามเลย โอบลงมาดีๆ น้องโอบลงมาเลย พี่อิดครับ ลงมาเลยลูก สนุกไหม เป็นไงบ้างครับน้องโอบ สนุกไหม
ได้เจอเขา
เหรอได้วิ่งเลยเหรอลูกอ๋อเจอเพื่อนๆเยอะแยะเลย โอบสนุกไหมครับ พี่อยู่ไหน อยู่ข้างในเปล่า
Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Skip to my loo, my darling.
Loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
อยู่ที่เซ็นทรัลครับ
อยู่ที่เซ็นทรัล ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
Moo, moo, moo.
เซ็นทรัลวิ่งไม้
Moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip To my Lou, skip to my Lou, my darling.
Little red wagon painted blue, little red wagon painted blue, little red wagon painted blue. Skip to my Lou, my darling.
Lou, Lou, skip to my Lou, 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 skip to my Lou, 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 skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.
Off to Texas 2 by 2, off to Texas 2 by 2, off to Texas 2 by 2. Skip to my Lou, my darling.
Lou,
น้องโอบเอารสอะไรครับ
เอา
น้องโอบใส่แก้วเหรอครับ
Skip to my Lou, my darling.
น้องโอบเอารสอะไร
เอาเรื่องสีชมพู
เอาสีชมพู
แต่ จะเอาใส่แก้ว
ใส่แก้วเหรอครับ อ๋อ
Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Skip to my Lou, my darling.
Lou, Lou, skip to my Lou, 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 skip to my Lou, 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 skip to my Lou, skip to my Lou, my
ใต้ รถไฟ
ป้ายรถเมล์
darling.
Partner, love is true. Found my partner, love is true. Found my partner, love is true. Skip to my Lou, my
ป้ายรถเมล์โอ้โหอร่อยไหมเนี่ย เลอะเต็มปากเลยเนี่ย
Skip to my Lou, Lou, Lou.
อร่อยไหม
ใต้รถไฟ
ป้ายรถไฟเหรอ ครั้งต่อไปเราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน ติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ
Mary had a little lamb, its fleece was white as snow.
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ คุณเก๋อ โอวาเดียว